เราจะได้ต้นอโกลนีมาหลายๆต้นอย่างนี้ โดยการขยายพันธุ์นะคะ มีเพียงต้นแม่เพียงต้นเดียว ต้นแม่คือต้นอโกลนีมาที่เรามีต้นแรกนั่นเลยค่ะ เมื่อเรามีแล้วเลี้ยงเขาไว้จนเติบโต เขาผ่านการมีดอก ถ้าผ่านการมีดอกแล้ว ต้นจะแข็งแรง ลำต้นจะยืดยาวขึ้น เพราะเราขยายพันธุ์โดยส่วนลำต้นและตัดยอดและต้นตอที่ติดอยู่กับกระถาง ก็ขยายพันธุ์ได้หมดเลยนะคะ ในคลิปนี้ย่าย่าจะพาเพื่อนๆไปชมการปลูกต้นอโกลนีมาจากลำต้นนะคะ ซึ่งจะเกิดหน่อเล็กๆขึ้นมาเยอะแยะมากมาย นี่ค่ะ นี่ก็คือดอก ที่ร่วงแล้ว ดอกร่วงแล้วอย่างนี้ต้องเด็ดออกนะคะ เพราะว่าต้นนี้ โตพร้อมจะขยายพันธุ์ได้แล้ว และหากเราไม่เด็ดออก ดอกก็จะเน่าคาต้นอยู่ อาจจะส่งผลให้ลำต้นหรือใบเน่าเปื่อยได้ค่ะ
ย่าย่ามาแล้วจ้า
สวัสดีค่ะทุกๆคน วันนี้ย่าย่าจะมาปลูกต้นอโกลนีมาที่ปักชำลำต้นไว้นะคะ ซึ่งพอเราปักชำลำต้นแล้ว เราจะได้ต้นเล็กๆอย่างนี้ เยอะแยะมากมายเลยค่ะ ไปชมกันนะคะ เลือกดูต้นอโกลนีมาที่มีลำต้นยืดยาวอย่างนี้นะคะ หากสังเกตก็คือผ่านการมีดอกแล้ว แต่อโกลนีมาบางชนิดก็อาจจะมีดอกช้านะคะ ก็สังเกตที่ลำต้นยืดยาว ก็คือลำต้นมีความแข็งแรงต้นไม่อ่อนเกินไปค่ะ หากต้นอ่อนเกินไป เราก็จะไม่ได้รากนะคะ เขาไม่ออกรากค่ะ และท่อนลำต้นก็จะเหี่ยว ท่อนปลายหรือท่อนยอดก็จะเหี่ยว ไม่แตกรากเหมือนกันนะคะ มาเจอเจ้าขโมยที่แอบกินใบอโกลนีมาอีกแล้วค่ะ มีบ่อยเหลือเกินนะคะ นี่วันนี้เขาตัวใหญ่มากเลย ใบของต้นนี้หายไปครึ่งใบนะคะ ไปอยู่ในท้องนะคะ อ้วนเชียว ดูสิ แล้วสีของเขาก็จะกลมกลืนกับใบไม้นะคะแม่ผีเสื้อเขาช่างฉลาดนะคะ ที่มาวางไข่ในใบไม้ที่ใกล้เคียงกับสีของตัวเขา นี่คือท่อนกลางของลำต้นเศรษฐีเรือนทองนะคะ ย่าย่าชำไว้ในขุยมะพร้าวประมาณ2 เดือนค่ะ ดูวันที่ที่เราปักชำไว้นะคะ ต้องเขียนวันที่ไว้ค่ะ มิฉะนั้นเราก็จะหลงลืมว่ากี่วันมาแล้ว มีรากสมบูรณ์ยาวเลยค่ะ รากยาวมากนะคะ แล้วก็แตกหน่อออกมา2หน่อนะคะ ด้านล่างก็จะมีอีก1หน่อค่ะ นี่คือท่อนกลางลำต้นอโกลนีมานะคะ ต้นนี้มีชื่อว่าเศรษฐีเรือนทองค่ะ ดึงขึ้นมาดูอีกท่อนหนึ่ง ท่อนนี้ก็มีรากยาวค่ะ มีลำต้นหรือมีหน่อที่ยาวกว่า ท่อนแรกเมื่อกี้นะคะ รากแข็งแรงเหมือนกันค่ะ ใช้ขุยมะพร้าวนะคะ ทุกๆคน ขุยมะพร้าวจะมีความชุ่มชื้นค่ะ ต้นนี้รวมกัน2ยอดนะคะ มี3ใบค่ะ ดูท่อนที่3ค่ะ นี่ไงออกมาแล้วนะคะ ต้นนี้นะคะ ก็เห็นอยู่2หน่อ หน่อละ2ใบนะคะ เป็นใบที่สมบูรณ์แข็งแรงมากค่ะ เพื่อนๆอย่ารังเกียจต้นอโกลนีมาที่เลี้ยงมานาน ต้นอโกลนีมาที่ต้นแก่แล้วนะคะ เอาลำต้นเข้ามาขยายพันธุ์ เราก็จะได้ต้นเล็กๆอย่างนี้เยอะแยะมากมายค่ะ นี้เป็นส่วนยอดของอโกลนีมาที่นำไปปักชำนะคะ เดี๋ยวยาย่าจะปลูกทั้งส่วนลำต้นและส่วนยอดค่ะ วัสดุปลูกก็มีกาบมะพร้าวสับค่ะ นำไปแช่น้ำจนชุ่ม นำไปแช่น้ำ เวลาเรามาวางในกระถาง เขาจะมีความชุ่มชื้นในกระถางนะคะ เวลาปลูกต้นไม้ไป ความชุ่มชื้นก็จะหล่อเลี้ยงต้นไม้ให้สดชื่นอยู่ตลอดเวลาค่ะ ยาย่าใช้ดินเก่าที่วางไว้จนแห้งแล้วนะคะ นำกลับมาใช้ใหม่ ดินเก่านี้กาบมะพร้าวสับก็กลายเป็นขุยมะพร้าว คือเปื่อยหมดแล้วค่ะ ย่อยเปื่อยหมดแล้ว ดินปลูกต้นอโกลนีมาใช้ดินแบบไหนก็ได้นะคะ แต่เน้นที่มีความร่วนซุย คือน้ำไม่ขังในกระถางค่ะ ยาย่าเพิ่มเกล็ดเก่าเข้าไปนิดนึงนะคะ เพื่อเพิ่มให้ดินมีคุณภาพมากยิ่งขึ้นค่ะ และเพิ่มปุ๋ยคอกเข้าไปนิดนึง กะกะเอานะคะ ปุ๋ยคอกไม่ต้องใส่เยอะ เราต้องกะว่าดินนี้เราใช้ปลูกกี่กระถางค่ะ เราจะได้ใส่ปุ๋ยคอกถูกนะคะ ปุ๋ยคอกนี้ไม่ต้องใส่มากค่ะ เพราะต้นอโกลนีมาเป็นไม้เนื้ออ่อน อาจจะมีผลกับลำต้น อาจจะลำต้นเปื่อยเน่าได้นะคะ นี่คือต้นส่วนยอดนะคะ เดี๋ยวจะปลูกส่วนยอดที่ปักชำไว้ก่อนค่ะ ทีนี้ต้นนี้มีดอกต้องตัดดอกออกเลยนะคะ เพราะว่าเราเพิ่งปลูกใหม่ เขาต้องสร้างลำต้นให้แข็งแรงกว่านี้ค่ะ เป็นดอกที่ติดมาจากต้นเดิม ปักชำส่วนยอดอยู่ใช้เวลา2เดือนเหมือนกันนะคะ รากเกิดขึ้นเพียบเลยค่ะ อีกกระถางหนึ่งกระถางนี้รากบางรากก็เป็นสีน้ำตาลแล้วค่ะ อีกกระถางหนึ่งโอ้ย รากเยอะนะคะ กระถางนี้รากเยอะมากกว่า2กระถางที่ผ่านมา ยาย่าจะปลูกทั้ง3ยอดนี้ลงในกระถางเดียวกันนะคะ ทำให้เขาเป็นกอโดยการปลูกค่ะ ใช้กระถางปากกว้าง8นิ้ว จัดเรียงลงไปเลยค่ะ ให้เขาเติบโตเป็นกอ เพราะช่วงนี้เรามีต้นไม้เยอะ เราไม่ต้องเสียดายต้นไม้นะคะ ให้อยู่ด้วยกันอย่างนี้จะได้เป็นฟอร์มกอใหญ่ๆค่ะ นำดินที่ผสมไว้แล้วใส่ลงรอบๆกระถาง ใส่ปุ๋ยละลายช้าเพื่อบำรุงลำต้นและบำรุงใบ นำกาบมะพร้าวสับปิดปากกระถาง เพื่อป้องกันเมล็ดปุ๋ยกระเด็นเวลารดน้ำ และป้องกันการทำลายเมล็ดปุ๋ยจากแสงแดดค่ะ รดน้ำนำไปวางที่ปกติได้เลย เราจะได้ต้นอโกลนีมาเป็นกอโดยการปลูกค่ะ นี่คือต้นอโกลนีมาเป็นกอโดยธรรมชาตินะคะ จากการที่เราตัดยอดไป ต้นตอเขาก็จะแตกหน่อใหม่เล็กๆขึ้นมาค่ะ ทีนี้ยาย่าจะมาปลูกส่วนที่เป็นท่อนกลางนะคะ ส่วนลำต้นท่อนกลางที่เรานำไปปักชำในขุยมะพร้าว วันนี้เขาเติบโตแล้วค่ะ นำมาปลูกในดินปลูกทั่วไปได้เลย วันนี้ยาย่าก็จะทำเป็นกอ โดยใช้ท่อนพันธุ์2ท่อนนะคะ ที่เห็นอยู่ตอนนี้เมื่อเขาโตเขาจะมี4ต้นเป็นอย่างน้อย นำท่อนพันธุ์ใส่ลงไปในกระถางที่รองก้นกระถางด้วยกาบมะพร้าวสับ และใส่ดินปลูกเพิ่มไปนิดหน่อย จัดท่อนพันธุ์ให้ห่างกันเล็กน้อย รากเขาจะได้ไม่แย่งอาหารซึ่งกันและกันนะคะ นำดินปลูกใส่ลงไป ใส่ปุ๋ยละลายช้าเพื่อเพิ่มธาตุอาหารนะคะ ท่อนพันธุ์เติบโตมากับขุยมะพร้าวล้วนๆค่ะ ใช้กับมะพร้าวสับปิดกระถางค่ะ ก็จะได้แบบนี้นะคะ เราก็จะได้ต้นเล็กๆ ส่วนต้นโตนี้ก็คือส่วนยอดของต้นอโกลนีมาค่ะ ส่วนท่อนกลางหรือท่อนลำต้นก็จะเป็นต้นเล็กๆ นี่ก็คือส่วนยอดเหมือนกันนะคะ เพื่อนๆมือใหม่ลองจับต้นอโกลนีมาที่ยืดยาวต้นที่บ้านดูนะคะ เอามาหั่นๆและทำแบบนี้ เราจะได้ต้นเล็กๆมากมายทีเดียวค่ะ ส่วนยอดที่ยืดยาวก็จะกลายเป็นยอดต้นใหม่ที่สวยสมส่วนค่ะ ย่าย่าขอขอบพระคุณทุกคนนะคะ ที่ชมคลิปจนจบ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย